ชวนทำน้ำผักสกัดเย็นนะคะ เรามาดูขั้นตอนวิธีการล้างผักของเรานะคะ เราไปตลาดมานะคะ เราได้ผักเคลมานะคะ เราไม่รู้ว่ามีสารเคมีตกค้างหรือเปล่านะคะ วันนี้โค้ชนิตยาก็จะแนะนำวิธีการล้างผักให้สะอาดนะคะ เราจะใช้เครื่องที่เป็นเครื่องล้างผักนะคะ ก็คือเครื่องโอโซนนะคะ เราจะตั้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เครื่องเครื่องนี้นะคะ สามารถกำจัดสารเคมีนะคะ สารปนเปื้อนที่อยู่ในผักได้นะคะ เวลาเราทานน้ำผักเนี่ยสำคัญมากนะคะ ผักหรือผลไม้ต้องล้างให้สะอาด เราก็มาล้างน้ำอีกทีนะคะ จะได้ไม่มีสารปนเปื้อนตกค้างในร่างกายของเรานะคะ แล้วสูตรสูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตรน้ำผักผลไม้นะคะ เพื่อที่ให้ช่วยให้ขับถ่ายได้ง่ายๆนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ผักเคลนะคะ ที่มีแคลอรี่ที่ต่ำนะคะ แล้วก็สับปะรดนะคะ ที่ช่วยย่อยให้ง่ายๆ เสาวรสนะคะ ปั่นและแยกกากนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดี by โค้ชนิตยานะคะ